สวัสดีครับ วันนี้พบกับ ทีมงานนะฮะเครื่องจักรหนักนะครับผม วันนี้ช่างหาอะไรทำกันอีกแล้วครับผม
ทำงานมันยา
โอ้ยพบจับช่างคิมฮะสายเซอร์ฮะ เมาท่อมลาตีครับผม นี่ช่างเป้ยฮะเสื้อตัวเดิมไม่เคยซักครับ <laughs> ดีหัวหน้าช่างครับคุมงานครับวันนี้
ไม่ได้คุยกับเมีย
วันนี้ทำอะไรครับช่าง
วันนี้ก็นำเสนอถอดชุดดุมทรงบัคเก็ตรถแทรกเตอร์ครับ
ครับดูได้ครับมีทั้งความรู้แล้วก็ไม่มีสาระครับชุดนี้ นะครับผม
ความรู้ไม่มีสาระก็ไม่มีเช่นกัน
ช่างคิมฮะ วันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่มีสาระเหี้ยเลย
โอ้
ดูครับเมื่อกี้
ย
เกือบไข่แตกครับ
<laughs> อ้าวโหนครับโหน
โหนกระแสครับไม่ใช่โหนแล้ว
สภาพพื้นที่ปฏิบัติงานนะฮะ
ก็ราบรื่นครับวันนี้ บรรยากาศท้องฟ้าแจ่มใสครับ แต่มันก็จะมีแบบร้อนๆอยู่หน่อยนึงนะครับ
มันชาติจ้าจ้าเหลือเกิน
เอาละครับตากล้องกูหลุดแล้วครับ
ไม่รู้อ่ะเหี้ยนะ
โอ้โห
ตากล้องกูหลุดแล้วครับคนหนึ่ง
น็อตแต่ละตัวนะฮะกว่าจะออกครับผม
งานหมูหมูครับ
ตามสภาพครับผม ติดตามชมตอนต่อไปครับ ขอบคุณครับ